ท่านผู้ชมเคยเป็นไหมครับ กับปัญหาที่เวลาเล่นเกมอะไรแล้วก็กระตุกไปหมด ไม่ว่าจะเป็นเกม Minecraft หรือเกมอื่นๆที่ภาพสวยเข้าหน่อยเนี่ย การ์ดจอของเราก็ไม่ไหวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Minecraft พี วี พี ที่เล่นไปแล้วเนี่ยหันหน้าจอก็กระตุกเป็นวุ้นเลยนะครับผมนะ หรือบางครั้งเห็นยูทูบเบอร์ฝรั่งใส่ shader เล่น พี วี พี สวยๆ อยากใส่บ้าง แต่คอมเราเนี่ยใส่ไป FPS นี่ตกยับเลย หรือบางครั้งไปเล่นเกมภาพสวยเข้าหน่อยเนี่ยคอมเราก็ไม่ตอบโจทย์แล้วนะครับ ใครนะครับที่กำลังมองหาการ์ดจอดีๆราคาหมื่นต้นๆเนี่ยคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวการ์ดจอตัวใหม่ของผมนะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าช่องผมนะครับตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่อง YouTube ที่สร้างรายได้ได้แล้วนะครับ ก็เลยอยากจะให้รางวัลตัวเองด้วยการซื้อการ์ดจอแรงๆมาใช้สักตัวหนึ่งเนาะ ชื่อของการ์ดจอตัวนี้นะครับก็คือ Nvidia GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ Ti นะครับ อ่าผมว่าท่านผู้ชมน่าจะคุ้นชื่อกันมาบ้างเนาะ เพราะว่าก็เป็นตัวที่คุ้มพอสมควรเลยในราคาหมื่นต้นๆ เรียกว่าเป็นตัวโหดเลยก็ได้นะครับในราคานี้ โดยค่ายของการ์ดจอรอบนี้นะผมเลือกซื้อเป็นของ Galax นะ เพราะว่ามันมีสีให้เลือกหลายสีนะครับ โดยผมเลือกเป็นตัว อี เอ็กซ์ White สีขาวเลยนะครับผม สำหรับตัวของการ์ดจอนะครับก็ถือว่าเป็นการ์ดจอที่มีขนาดพอใช้ได้เลยนะครับ เป็นการ์ดจอที่มีสองพัดลมระบายความร้อนเนาะ แล้วตรงพัดลมเนี่ยสามารถปรับไฟได้ด้วยนะครับผม ซึ่งจากการใช้งานของผมนะครับก็รู้สึกได้เลยนะครับว่าการ์ดจอเนี่ยเย็นเจี๊ยบเลยทีเดียวนะครับโอเคครับเรามาแกะกล่องการ์ดจอไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ ในกล่องเนี่ยก็จะมีกระดาษคู่มือให้เราสองอันเนาะ ใครที่อยากติดตั้งเองนะครับก็ลองอ่านคู่มือพวกนี้ดูได้นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูตัวพระเอกการ์ดจอของเรากันบ้างดีกว่านะครับ ก็จะเป็นการ์ดจอสีขาวรูปแบบสองพัดลมแบบนี้เลยนะครับ สำหรับหน้าตาตัวการ์ดจอนะครับจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เห็นไหมด้านข้างนะครับก็จะมีอ่าช่องเสียบสายไฟนะครับอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ แล้วก็จะมีอ่าตัวแผงระบายความร้อน แล้วก็มี heat pipe ประมาณสามเส้นมั้งครับ หน้าตาของตัวการ์ดจอนะครับถือว่าดูดีเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ขนาดยังไม่ได้เสียบเปิดไฟให้พัดลมมีแสงไฟนะครับก็ถือว่าดูดีแล้วนะครับผม เห็นหน้าตาตัวการ์ดจอไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสเปคของตัวการ์ดจอกันบ้างดีกว่าครับ สเปคของการ์ดจอนะครับก็ตามที่ขึ้นไว้ตรงนี้เลยเนาะ อ่า ชิปเซ็ตเป็นของ Nvidia เนาะ ซีรีส์ Nvidia GeForce สามสิบ Series นะครับผม GPU Model นะเป็น GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ Ti นะครับ ความเร็ว GPU อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ ความเร็วแรมอยู่ที่ สิบสี่ Gigabit per sec นะครับ ขนาดความจุแรมอยู่ที่ แปด จิกเนาะ ชนิดของแรมนะเป็น จี ดี ดี อาร์ หก CUDA Core มีอยู่ สี่พันแปดร้อยหกสิบสี่ นะครับ ส่วนของความกว้างความยาวแล้วก็น้ำหนักเนี่ยก็ตามที่ขึ้นด้านล่างเลยครับ มาถึงตรงนี้ครับอาจจะมีท่านผู้ชมนะบางคนนะครับคิดว่า เฮ้ยพี่การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ กับ สามศูนย์หกศูนย์ Ti เนี่ยการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ เนี่ยมันมีแรม สิบสอง จิกไม่ใช่หรอ แล้วอย่างนี้เนี่ยตัวไหนมันแรงกว่ากันนะผมนะ ต้องบอกตรงนี้ไว้ก่อนเลยนะว่าแรมเนี่ยไม่ใช่ปัจจัยอย่างเดียวนะที่จะบอกว่าการ์ดจอตัวไหนแรงกว่ากันนะ ต้องบอกเลยนะว่า สามศูนย์หกศูนย์ Ti แรงกว่าแน่นอนนะผมนะ เพราะเจ้าตัว สามศูนย์หกศูนย์ Ti เนี่ยมีความแรงที่จี้ตูดเจ้าตัว อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ เลยทีเดียวนะครับผม โดยเจ้าตัว สามศูนย์หกศูนย์ Ti เนี่ยมีความแรงกว่า สามศูนย์หกศูนย์ ธรรมดาถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ส่วนเรื่องราคานะครับ เจ้าตัว สามศูนย์หกศูนย์ Ti เนี่ยมีอ่าราคาที่แพงกว่า สามศูนย์หกศูนย์ ธรรมดาประมาณอ่า สองพัน กว่าๆเนาะ หรืออาจมากกว่านั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าราคามันเท่าไหร่เนาะตอนนั้น ซึ่งการ์ดจอตระกูล อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับ ส่วนมากเนี่ยจะ support ฟังก์ชัน Ray Tracing นะ ซึ่งฟังก์ชันตัว Ray Tracing ตัวนี้เนี่ยจะเข้ามาช่วยประมวลผลเรื่องแสงเงา เรื่องแสงตกกระทบ อ่าทำให้เราเนี่ยสามารถเปิด RTX On หรือ Ray Tracing On ได้ในหลายๆเกมเนาะ ซึ่งก็รวมถึง Minecraft ของเราด้วยเนาะ Minecraft ของเราเนี่ยพี่แกก็มีอ่า RTX On เหมือนกัน ซึ่งวันนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้เห็น Minecraft เปิด RTX On เนาะ อ่ะ ก็รอติดตามชมครับ โอเคครับ เราบรรยายสรรพคุณของการ์ดจอกันไปเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลการใช้งานจริงๆกันดีกว่านะครับ ว่าเวลาเข้าไปเล่นในเกมจริงแล้วเนี่ยอัดคลิปไปด้วยปรับความคมชัดสุดอะไรแบบนี้เนี่ย การ์ดจอตัวนี้จะแรงจริงสมราคาหรือเปล่านะครับ แล้วก็เรามาลองดูกันนะว่าราคาหมื่นต้นๆเนี่ย การ์ดจอตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ โอเค ไปดูกันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกับเกมประจำของเราก่อนเนาะ ก็จะเป็นอ่า Minecraft พี วี พี ภาค หนึ่งจุดแปดจุดเก้า นะครับถ้าเกิดเรานะ พี วี พี โดยไม่ใส่ shader และไม่ได้อัดคลิปนะครับ มีโอกาสได้ เอฟ พี เอส สูงถึง หกร้อย กว่าๆถึง หนึ่งพันสามร้อย เลยครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด ในบางจังหวะนะครับ เอฟ พี เอส สามารถขึ้นไปประมาณพันกว่าๆได้เลยทีเดียวนะครับ ส่วนถ้าเกิดอัดคลิปนะผมนะ ปรับ Full เอช ดี Ultra ในแอป Action ไปด้วยนะครับ ก็จะได้ เอฟ พี เอส อยู่ที่ประมาณ สามร้อย เกือบๆ สี่ร้อย จนถึง ห้าหกร้อย เลยนะครับผม ซึ่งก็ถือว่าเยอะอยู่ดีนะ เยอะมากๆนะผมเล่นลื่นปื๊ดเลยอะความรู้สึกของผมเองนะ เวลาอัดคลิปกับไม่ได้อัดเนี่ยแทบจะไม่ต่างเลยนะ เอาเป็นว่าลื่นหัวแตกเลยนะผมนะ อัดคลิป พี วี พี สบายๆ โอเคครับ ทีนี้เรามาดูอ่า Minecraft พี วี พี เปิด shader กันบ้างนะ โดย shader ที่ผมใช้นะครับ จะเป็น shader ที่ผมจัดให้อยู่ความสวยอันดับหนึ่งเนาะ Complementary Shader ปรับสุดครับ ปรับ Extreme เลย เปิด shader พี วี พี นะครับ อัดคลิป Full เอช ดี Ultra ไปด้วยนะครับ จะได้ เอฟ พี เอส ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถึง สองร้อยแปดสิบ เลยทีเดียวนะครับ เอฟ พี เอส ตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับมินิเกมที่เราเล่นด้วยนะว่ามินิเกมนั้นเนี่ย map มันกว้างแค่ไหนมีรายละเอียดเยอะแค่ไหนเนาะอ่าเฟรมก็จะ drop ลงได้ในบาง map นะครับนี่ขนาดใส่ shader โคตรสวยเล่น พี วี พี ไปด้วยอัดคลิปไปด้วยก็ยังเล่นได้ลื่นแบบไม่มีปัญหาเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดู Minecraft พี วี พี เวอร์ชันใหม่ หนึ่งจุดสิบแปดจุดสอง กันบ้างเนาะไม่เปิด shader นะ พี วี พี ไปด้วยอัดคลิปไปด้วย Full เอช ดี Ultra จะได้ เอฟ พี เอส อยู่ประมาณ สามร้อยสิบ ถึง ห้าร้อยห้าสิบ เลยนะครับผม เอฟ พี เอส ขนาดนี้คือเล่นได้ลื่นปื๊ดแบบไม่มีปัญหาแน่นอนครับผมส่วน พี วี พี เวอร์ชันใหม่ใส่ Complementary Shader ปรับสุด อัดคลิป Full เอช ดี Ultra ไปด้วยจะได้ เอฟ พี เอส อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ถึง สองร้อย เอฟ พี เอส ครับ เอฟ พี เอส นะครับก็มีการ drop ลงมาบ้างเนาะแต่ก็ยัง พี วี พี ใส่ shader อัดคลิปได้ลื่นอยู่ดีนะครับ ก็ เอฟ พี เอส นะครับอาจจะมีขึ้นมีลงได้ในบาง map ที่เป็น map เล็กหน่อยหรือใน map ใหญ่ๆที่มีคนเล่นเยอะอย่างเงี้ย เอฟ พี เอส อาจจะมี drop หรือมีขึ้นได้เนาะก็อันนี้เป็น เอฟ พี เอส อ่าประมาณที่ผมเห็นบ่อยๆนะผมนะจากการสังเกตเนาะ โอเคครับต่อมาเรามาดูผล test ของเกม The Binding of Isaac กันบ้าง เออผมว่าท่านผู้ชมบางคนอาจจะไม่รู้จักนะเอาเป็นว่าเราสามารถเล่น combo ใหญ่ๆในเกมพร้อมกับอัดคลิป Full เอช ดี ปรับ Ultra ไปด้วยแบบไม่มีกระตุกให้เห็นเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวรอบนี้เรามาลองดูกันกับเกม Kagero Shadow Corridor เกมผีญี่ปุ่นภาพสวยที่ผมเพิ่งได้ไลฟ์สดไปก่อนหน้านี้เนาะโดยรอบนี้ผมจะทำการปรับสุดด้วยการปรับกราฟิกเป็น High เนาะส่วน Resolution ของเกมนะผมเลือกปรับเป็นสูงสุดเลยครับไม่พอนะผมจะทำการอัดคลิป Full เอช ดี Ultra ไปด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไหวไหม เป็นไงครับผล test ยังลื่นปื๊ดอยู่แบบไม่มีปัญหาเลยนะครับผมอันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะว่าปรับกราฟิกสุดบวกอัดคลิปไปด้วยนะคือลื่นปื๊ดขนาดนี้เนี่ยจุกผีได้แบบไม่มีปัญหาคือเล่นแบบ cast เกมได้เลยนะครับผมสบายๆเดี๋ยวเรามาดูเกมต่อมากับเกม Dark Deception ครับบอกเลยนะว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนวสยองขวัญที่ภาพสวยมากๆอีกเกมเลยนะครับเป็นเกมที่ดึงการ์ดจอพอสมควรเลยการ์ดจอตัวเก่าผมเนี่ยเล่นแล้วก็บางครั้งนี่กระตุกเลยนะครับโดยผมทำการปรับตั้งค่าเอฟเฟกต์ทุกอย่างเป็น Epic ทั้งหมดเลยนะครับและจะทำการอัดคลิปความคมชัด Full เอช ดี Ultra ไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูผล test ของเกมนี้กันครับเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ภาพสวยสมใจแน่นอนเนาะ
Going up.
สังเกตนะครับว่าเล่นลื่นๆ ไม่มีกระตุกเลยครับ ซึ่งเกม Dark Deception กับเกม Kagero Shadow Corridor เนี่ย มันเปิดโชว์ FPS ไม่ได้นะ ผมพยายามหาเปิดโชว์แล้วนะครับ แต่เอาเป็นว่ามันเล่นลื่นปื๊ดแบบไม่มีกระตุกอัดคลิปไปด้วยก็ยังได้สบายๆครับ โอ้ยครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองกลับมาดูเกม Minecraft ของเรากันบ้างดีกว่าครับ ทีนี้ผมจะลองเปิด Minecraft Windows สิบ นะครับ ให้เป็น Minecraft Windows สิบ RTX On นะครับ อ่ะ ลองไปดูกันจำภาพตอนนี้ไว้ให้ดีนะ โอ้โห คนดู นี่คือ Minecraft ภาค Bedrock Edition นะครับ ดูเป็นไง นึกว่าคนละเกมไหมครับ โคตรสวยเลยนะผม นี่นะครับก็คือความสามารถของเทคโนโลยี Ray Tracing นะครับ ที่จะทำให้สามารถเปิด Ray Tracing ได้แบบ Real Time ในเกม Minecraft เนาะ แล้วก็ยังมีเกมอื่นอีกหลายเกมนะที่สามารถเปิดได้นะครับอาจจะลองเดินเล่นในเกมดูหน่อยดีกว่า ก็เป็นไงกันบ้างครับกับการ์ดจอตัวใหม่ราคา หนึ่งหมื่น ต้นๆนะครับ เรียกว่าเป็นการ์ดจอตัวโหดที่สามารถเปิดฟังก์ชัน Ray Tracing ได้ด้วยนะครับผม เห็นเขาว่ากันว่าการ์ดจอตัวนี้นะครับเอาอยู่ทุกเกมที่ความคมชัด Full HD นะ แถมยังเล่น ทู เค ในหลายๆเกมได้อีกด้วยครับ และยังก้าวไป โฟร์ เค ในบางเกมได้อีกด้วยนะ เรียกว่าเป็นการ์ดจอที่โหดน่าลองใช้ที่สุดตัวหนึ่งในราคาหมื่นต้นๆเลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยเติมเต็มการตัดสินใจการซื้อการ์ดจอในราคาหมื่นต้นๆให้ท่านผู้ชมได้นะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดมีการพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าก่อนเนาะก็ใครที่อยากจัดการ์ดจอกันตามเนี่ยก็ลองลงไปดูรายละเอียดด้านล่างได้เนาะผมจะทิ้งรุ่นการ์ดจออะไรไว้ให้หมดเลยนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมกันด้วยนะครับก็ใครที่อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยผมจะแปะไว้ให้ที่คำอธิบายใต้ล่างคลิปเนาะก็ได้การ์ดจอตัวใหม่มาก็ขออนุญาตมารีวิวกันหน่อยนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมจะชอบคลิปนี้นะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ